สวัสดีครับ พบกับรายการวิเคราะห์ทองรายวันกับ NGGTRADE นะครับ ราคา Gold Spot เมื่อวานนะครับ เปิดราคาที่ สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ปรับตัวลดลง สาม ดอลลาร์นะครับ เอ่อ ปิดละ ปิดตลาดที่ สองพันหกร้อย ห้าสิบแปด นะครับ เอ่อ โดยระหว่างวันเนี่ยขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ สองพันหกร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยที่ เอ่อ ราคาทองคำเนี่ยก็ยังมี ปัจจัยบวกจากจากภาวะตึงเครียดของทางด้านตะวันออกกลางอยู่นะครับ โดยที่เรามาดูในกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ย กองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยหลังจากที่มีการเข้าซื้อไปประมาณ สอง ตันกว่าเมื่อวันจันทร์นะครับ เมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้มีการขยับที่จะเข้าซื้อเพิ่มนะ หลังจากที่เขาขายไปประมาณ ห้า ตันนะครับ แล้วเขาซื้อเพิ่มมาครึ่งหนึ่งเป็น สอง ตันแปด ตรงนี้เนี่ยต้องผมก็ยังมองว่ากองทุน เอส พี ดี อาร์ เขายังมีการเก็งกำไรทองคำอยู่นะครับ เนื่องจากว่ายังมีปัจจัยทางด้านความตึงเครียดทางด้านตะวันออกกลางนะครับ โดยราคาทองคำนะเรามาดูราคาทองคำ ของเดือนนี้กันนิดนึงนะครับ ราคาทองคำเดือนนี้เนี่ยบวกไป สาม วัน หนึ่งพันห้าสิบ บาทแล้วนะครับ โดยวันนี้เปิดเปิดเช้ามาบวกอีก สามร้อยห้าสิบ นะครับ บวกจากการอ่อนค่าของค่าเงินบาทนะครับ ถ้า นักลงทุนมาดูเนี่ยครับ เอ่อ ค่าเงินบาทเนี่ยมีการอ่อนค่ามาจาก สามสิบสองจุดสี่สาม ในเมื่อวันอังคารนะครับ วัน วันที่หนึ่งเนี่ยอ่อนค่าขึ้นมา หกสิบ ตังค์นะครับ จากสองวันที่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้ทองไทยเนี่ยกลับมาคึกคักกันมากขึ้นนะครับ โดยที่วันนี้เปิดมาที่รับซื้อเนาะ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้ว ตรงนี้ ก็ยังเป็นปัจจัยจากการค่าเงินบาทอ่อนค่าจากการที่มีการมีโฟลเงินออกไปเนาะ แล้วก็ แบงก์ชาติก็มีข่าวว่าแบงก์ชาติกับกระทรวงการคลังเนี่ยก็เข้ามาเริ่มดูว่าค่าเงินบาทมีการแข็งค่ามากเกินไปนะครับ ตรงนี้เป็นปัจจัยบวกกับราคาทองไทยในเช้านี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ตัวเลขเมื่อคืนเนี่ยมีตัวเลขการจ้างงาน เอ ดี พี ออกมานะครับ ออกมาสูงกว่าคาดนะ ออกมาที่ สี่หนึ่งสาม นะครับ จากที่มีการ forecast ไว้ที่ หนึ่งสองสี่ แล้วก็จาก period เดิมนะ มันมีการเติบโตจาก period เดิมอยู่ประมาณ สี่แสน ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยส่งผลทำให้ ค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าในช่วงสั้นนะครับ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจเขาค่อนข้างดีด้วยนะครับ รวมถึงโอกาสที่ถามว่าลดดอกเบี้ยเนี่ย ลดดอกเบี้ยแรงๆของทางธนาคารกลางอเมริกาเนี่ยก็อาจจะน้อยลงด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาด price ไป ว่าน่าจะลดแค่เพียงจุดสองห้า นะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยก็มามี unemployment claim เหมือนเดิมนะครับ เอ่อ forecast เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับที่ สองแสนสองหมื่นสองพัน นะครับ ตรงนี้ผมว่า ต้องมารอดูว่าจริงๆอ่ะใน initial ที่มันเป็น weekly ของตัวนี้ครับ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงยังไง แต่ผมมองว่าถ้าปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ได้เยอะมากเนี่ย มันจะไม่ได้ส่งผลต่อตัวทองคำมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เอฟเฟกต์มากกว่า ผมมองว่าน่าจะเป็น พี เอ็ม ไอ สองตัวนะครับ โดย พี เอ็ม ไอ สองตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ ดูว่าจะขยายตัวไหมนะครับ โดยถ้าสมมติว่าภาคบริการของเขาเนี่ยมีมีการเขาตอนนี้ตลาดมองว่าภาคบริการเนี่ยน่าจะมีการขยายตัวนะครับ ถ้าสมมุติว่า ค่าบริการเอ่อ พี เอ็ม ไอ เนี่ยออกมาสูงกว่าคาดเนี่ยครับอาจจะเป็นตัวกดดันราคาทองคำด้วยนะครับ แต่ว่ายังไงอย่างไรก็ดีน่าจะเป็นการ ขายเพื่อทำกำไรก่อนที่มันผมมองว่ามันเป็นการลงเพื่อเด้งนะครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าภาพรวมเศรษฐกิจโลกกับความตึงเครียดของตะวันออกกลางยังหนุนราคาทองคำอยู่นะครับ ตรงนี้ ต้องรอดูนะ คือคืนนี้มันน่าจะลงลงก่อนนะครับ เพื่อที่จะเด้งถ้าสมมติว่าเขามีการทำสงครามอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะ โดยถึง คืนนี้ก็จะมี Fed Member พูดอยู่สองคนนะครับเรามาดูทิศทางเกี่ยวกับ การคอมเมนต์เกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยนิดนึงนะครับ โดยที่ตอนนี้ ภาพออกมาค่อนข้างชัดเนาะว่าตลาดมองว่าน่าจะลดอีกแค่จุดสองห้าแต่อย่างไรก็ดีนะครับมันต้องมารอดูตัวเลข Non-Farm ในวันศุกร์นี้ด้วยว่ามันจะมันจะมันจะเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าทิศทางของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงนะครับ โดยที่ตลาดยังมองภาพเดิมอยู่นะครับว่าเออมันน่าจะลดอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า แล้วไปอีกครั้งหนึ่งเป็นจุดห้าตรงนี้ตลาดยังมองว่าเป็น เป็น เจ็ดสิบห้า basis point แต่ว่า percentage มันเริ่มลดลงนะฮะอันนี้ต้องติดตาม กันเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่าตัวไกลเนี่ยตัวไกลเนี่ยก็จะมีการปรับ ปรับตัวไกล จากเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่อยู่ เดือนในเดือนห้าเดือนหกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดสองห้า ตรงนี้มีการชิปขึ้นมาเหมือนตลาดมองว่าโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยแรงๆเป็น เจ็ดสิบห้า basis point อะตรงนี้ก็อาจจะไม่ชัวร์ละนะครับอันนี้ต้องมารอดู เพิ่มเติมนะครับ โดยอัปเดตข่าวเนาะเอ่อ อิสราเอลเนี่ยได้มีการระเบิด กรุงเบรุตของตอนใต้ทางเลบานอนเนี่ยเพิ่มเติมนะครับกับ ฐานที่มั่นของพวกกลุ่มอิสบัลเลาะห์นะครับอันนี้รูปทางซ้ายเนี่ย จะเป็นรูปตอนระเบิดคือเขาระเบิดตอนเช้ามืดเมื่อเช้านี้นะครับอันนี้เป็นเริ่มหลังจากที่มันระเบิดไปแล้วแป๊บหนึ่งพอฟ้ามันก็เริ่มสว่างขึ้นนะครับตรงนี้จะเห็นได้ว่าทางอิสราเอลยังมีการโจมตีต่อเนื่องของกลุ่มอิสบัลเลาะห์นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยทางกลุ่มฮูติเนี่ยก็มีการ มีการกราดยิงนะครับในในเมืองในเมืองหลวงของทางอิสราเอลเป็นการตอบโต้ตรงนี้เขาก็ออกมายอมรับนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยต้องมาดูว่า อิสราเอลอ่ะก็มีการประกาศนะครับว่าเพิ่มเติมว่าเขาอ่ะจะ มีการโจมตีอิหร่านจากการที่อิหร่านมีการยิงขีปนาวุธข้าม เป็นวงโค้งเนาะเป็นยิงข้ามประเทศมาตกใส่ กลางเมืองของอิสราเอลเนี่ยโดยเป้าหมายหลักๆอ่ะเขาจะต้องการของกลุ่มสืบราชการลับนะครับในองค์กรเนี่ยกลุ่มสืบราชการลับเนี่ยของอิสราเอลอ่ะคือมีการทำลายนะครับแต่อย่างไรก็ดีมันไม่ได้มีการแจ้งความเสียหายเกิดขึ้นนะแต่ว่าทางอิสราเอลก็ออกมาประกาศว่าเขาว่าจะมีการ แก้แค้นคืนทางอิหร่านนะครับโดยที่จริงๆอ่ะทาง ทางอเมริกาเนี่ยก็มีการออกมาพูดว่าเออ เราทางอิสราเอลอ่ะก็ตอบโต้แต่แบบพอดีอย่าแบบไปรุนแรงเกินจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจริงๆอ่ะเขาก็มองว่า จะมีการทำลายตัว ตัว สถานีเกี่ยวกับวิเคราะห์ นิวเคลียร์นะครับแต่ว่าตรงนี้เขาก็ไม่ไม่ไม่ได้มีการสนับสนุนนี้ก็ต้องรอดูกันเพิ่มเติม ว่า สถานการณ์มันจะเป็นแผ่วงกว้างไหมเพราะว่าทางอิหร่านเขาบอกว่า เขาอ่ะจะไม่ทำสงคราม ถ้าอิสราเอลไม่ตอบโต้นะครับแต่ถ้าสมมติอิสราเอลตอบโต้เนี่ยน่าจะเกิดสงครามกันมากขึ้นโดยโดยที่เมื่อวานน่ะสายการบินส่วนใหญ่อะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนรูทในการบินเนาะ ก็คือบินอ้อมทางด้านกลุ่มตะวันออกกลางหมดเลยนะครับสายการบินทั้งหมดเนี่ยบินอ้อมไปหมดแล้วตรงนี้เนี่ยคือเขากังวลเกี่ยวกับการทำสงครามค่อนข้างมากนะครับ เอ่อเพิ่มเติมเนาะเมื่อวานนะครับ ทาง คนนี้ก็คือนายกคนใหม่นะคุณอิชิบะเนี่ยออกมาพูดว่า ทางญี่ปุ่นเนี่ย จะไม่จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแรงๆแล้วนะครับเนื่องจากว่าทาง ทางเขามองว่าภาวะเศรษฐกิจประมาณนี้แล้วเรทเรทดอกเบี้ยอยู่ประมาณนี้เหมาะสมกับกับภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันแล้วไม่จำเป็นจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ย ส่งผลทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยปรับตัวอ่อนค่าค่อนข้างมากตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เขาก็ออกมาพูดแล้วทาง บี โอ เจ ก็ออกมาพูดว่าเออตัวเขาเองก็อาจจะเป็น ดูข้อมูลเป็นหลักนะครับแล้วก็มองว่า เขาอาจจะยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยเร็วแรงๆในตอนนี้ส่งผลทำให้แบบมีการกลับเข้ามาทำ carry trade เพิ่มขึ้นทำให้ค่าเงินเยนมันอ่อนค่าด้วยนะครับ เอ่อเรามาดูตลาดหุ้นกันนิดนึงนะครับตลาดหุ้นเนี่ย เมื่อวานดาวโจนส์ปิดบวก เล็กๆนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ เอส แอนด์ พี ก็นิดนึง NASDAQ ก็ไม่ได้มากเป็นการแบบ เป็นการชะลอการเข้าซื้อขายนะครับก่อนที่จะมีตัวเลข Non Farm ออกเป็นทิศทางที่จะ บ่งบอกของอัตราดอกเบี้ยนะครับตรงนี้ตลาดเนี่ยจะมีการชะลอตัวนะครับ เอ่อโดยที่ค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าจากปัจจัยที่เงิน เงินเยนอ่อนค่านะส่งผลทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นนะเขามองว่าค่าเงินเยนอ่อนเนี่ยส่งผลดีต่อการส่งออกของธุรกิจของญี่ปุ่นเนี่ยตรงนี้ทำให้ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเช้านี้บวกมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮั่งเส็งเนี่ยลบ สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการทำกำไรจากที่เป็น new high นะครับ วันนี้คือขายจากยอดลงมาตรงนี้ก็ลบไปประมาณเจ็ดร้อยจุดแต่ว่ายังไงก็ยังเป็น high ตลาดก็ยัง high อยู่แต่ว่าอย่างไรก็ดีเมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยลบไปสิบสามจุดเลยนะครับจริงๆอ่ะต่างชาติเริ่มเทขายของเราออกมานะครับสองวันเนี่ย สองวันขายไป เจ็ดพัน ล้านแล้วนะครับ แล้วก็ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์กว่าเนี่ยขายไปอีกประมาณหมื่นกว่าล้าน จากตัวเลขที่เราเคยจำกันได้นะครับ ตัวเลขนี้เคยลบลงไปเหลือแค่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้าน ตรงนี้มีการขายเพิ่มขึ้นมาหมื่นล้านนะครับ มีการออกไปจากตลาดหุ้นนะครับ ค่อนข้างมากในช่วงวันในช่วง สอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ รวมถึงตลาดตราสารหนี้บ้านเราเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มาเนี่ยก็จะเป็นตลาดขาออกหมดเลยออกไปหมื่นกว่าล้านเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำมันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าส่งผลบวกกับราคาทองไทยในในช่วงนี้นะครับ เรามาดู ราคาทองคำกันนิดนึงนะครับ ราคาทองคำเนี่ยช่วงนี้ยังวิ่ง sideway อยู่ในกรอบเนี่ยนะครับ กรอบเนี้ยเราให้มากันตั้งแต่วันจันทร์ละ ว่ากรอบเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงนี้นะครับ น่าจะวิ่งอยู่ในช่วง สิบ เหรียญเนี่ยที่ที่ที่เราได้มีการคุยกันมา สอง วันละ สาม วันแล้วว่า เนี่ยกรอบมันจะวิ่งอยู่ สิบ เหรียญนะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบแนว แนวรับแนวต้านที่ผมให้ไว้นะฮะ โดยทั้ง time frame สี่ ชั่วโมงทั้ง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบ ยังมีแนวรับนะครับ แนวรับสำคัญเนาะอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงจะมีเป็น สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ อาจจะมีเบรกไปบ้างนะครับในในในบางช่วง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันยังยังยืนฐานเดิมแนวรับได้ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่าใน time frame ของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ยืนเหมือนกัน ถ้าเราดูนะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ยืนยืนพื้นอยู่ถามว่าวันนี้ทิศทางทองคำอาจจะสโก spot จะเป็นยังไง ผมมองว่าลงมารับแถวประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสอง เนี่ย นักลงทุนสามารถพิจารณาที่จะมีการเข้าซื้อได้นะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่า เอ่อถ้าเรามองเป็นทองบาทเนี่ย ปัจจัยของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเร็วเนี่ย ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคา Gold Spot ถึงแม้ว่าจะลงมาเหรียญสองเหรียญเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะครับ ราคาราคาดอลลาร์บาทเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ Gold Spot โทษทีนะฮะเป็นราคาทองบาททองบาทไทยเนี่ย มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เรามองว่าเออเป็นเป็นเลเวลที่ที่เข้าไปน่าเก็บของได้นะครับ ถ้าเรามาดู ค่าเงินบาทกันนิดนึงนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยเมื่อเช้านี้นะครับมีการทำ high ไปที่ สามสิบสาม แถวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์แปด นะครับ แล้วก็มีการเทขายก่อนตอนตลาดเปิดนะครับ ตอนตลาดไทยเปิดนิดนึงนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ทางเทรนเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนแนวเนาะ มีเราเรามี bullish divergence ช่วงนี้ไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ ไปแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เป็นการ break through ไปแล้วนะครับ เป็นการ break ของทางเทคนิคไปแล้วนะครับ ว่าเป็น bullish divergence ตรงนี้นะครับ ส่งผลทำให้ ทางเทคนิคเนี่ยพอมันพอมันเป็น bullish divergence นะกราฟ อาร์ เอส ไอ เริ่มตัดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเทรนขาขึ้นค่อนข้างชัดนะฮะตรงนี้เนี่ยต้องต้องบอกนักลงทุนนะครับว่า เอ่อปัจจัยเนี่ยของของทางด้าน ตะวันออกกลางเองก็ดี หรือตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาก็ดีส่งผลทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับในช่วงสั้นโดยโดยวันนี้เนี่ยกรอบที่ผมมองอะผมมองว่าวันนี้ดอลลาร์บาทเนี่ยมีโอกาสเข้าไป test high ที่ สามสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อาจจะมีโอกาส break Fibo ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ สามสิบสามจุดหนึ่งสอง ได้นะครับในวันนี้ ถ้าไม่ได้มีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมในช่วงระหว่างวันผมมองว่าวันนี้น่าจะเป็น sideway up นะครับ โดยเรามาดู dollar index นะครับโดย dollar index เนี่ย ชนกรอบ Fibo บนนิดนึงในกราฟ สี่ ชั่วโมง เราจะเห็นได้ว่า กราฟ สี่ ชั่วโมงเนี่ย เมื่อตอนเช้าเนี่ยมีการ ทำ high และ test ตัว Fibo ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับที่ ร้อยหนึ่งจุดเจ็ด แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมมองว่าเออยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกนะครับจากปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจรวมถึง รวมถึง ปัจจัยอื่นๆ ที่มันจะส่งผลทำให้ตัวดอลลาร์เพิ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นตรงนี้นะผมมองว่า dollar index อาจจะชนกรอบก่อนนะครับ เพื่อย่อ แต่ถ้าสมมติว่าไม่หลุด ไม่หลุด ร้อยหนึ่งจุดห้า ตรงเส้น moving ตรงค่าเฉลี่ยตรงนี้เนี่ยผมมองว่ายังมีโอกาสไปต่อเนื่องจากว่าทาง อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ยังไม่ได้มีสาย ยังไม่ได้มีสายที่จะจะเป็นขาลงนะฮะตรงนี้ผมมองว่าเออ วันนี้น่าจะมีโอกาสขึ้นไปได้อีก นะครับ โดยรวมๆเนี่ยผมมองว่า ทองไทยวันนี้มีโอกาสเนาะแถวประมาณ พันหนึ่งร้อยสี่สิบ โทษทีครับ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ก็เป็นเลเวลที่น่าสนใจนะครับ หรือ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย ก็เป็นเลเวลที่น่าสนใจที่จะทำการเข้าซื้อได้นะครับ ครับหลักๆนะจะประมาณนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกภาพอีกนิดนึงก็คือฮั่งเส็งเนี่ย ฮั่งเส็งเนี่ยถ้าเราดูกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าวันนี้มีการเทขายเนาะจากการที่ทำขึ้นไป high นะครับในช่วงเช้าเนี่ยแล้วก็มีการเทขายระหว่างวันเนี่ยต้องมารอดูนะว่าฮั่งเส็งเนี่ยจะยืน ยืนเส้นเฉลี่ยของเขาได้ไหมแต่ผมมองว่าเออ ฮั่งเส็งกราฟมันเปลี่ยนด้านอะแต่ว่า Stochastic เนี่ยก็ยัง ยังมีโอกาสที่จะไปเด้งได้อีกครับเพราะว่ามันจริงๆมันขึ้นมา high มันขึ้นมา high หลายวันติดกันนะครับ เนี่ยหลังจากที่จีนนะประกาศประกาศ เอ่อใครเอ่อประกาศ กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมามันก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้ต้องมารอดูว่ายังไง อย่างไรก็ดีเนี่ยช่วงนี้จีนหยุดเนาะเพราะเป็นช่วง Golden Week นะครับ ก็ยังต้องรอดูว่าเปิดจีนแล้วมันจะเอฟเฟกต์ยังไงนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ